โครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ไม่เพียงเป็นโครงการก่อสร้างสถานที่ราชการที่สำคัญยิ่งเท่านั้น หากยังเป็นเสมือนตัวแทนของประเทศที่ต้องแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของชาติ ผสานด้วยวิสัยทัศน์อันยาวไกลสู่สายตาประชาคมโลก แน่นอนว่าโครงการที่มีความสำคัญเช่นนี้ย่อมต้องออกแบบก่อสร้างอย่างพิถีพิถัน ด้วยมาตรฐานสูงสุดทั้งภายนอกภายในด้วยเทคนิคและวัสดุอุปกรณ์มาตรฐานสากลหนึ่งในนั้นคือคอนกรีตผสมเสร็จ ซึ่งโครงการได้คัดเลือกอินทรีคอนกรีตให้เข้ามาทำหน้าที่ผลิตและจะส่งคอนกรีตผสมเสร็จเพื่อการก่อสร้างที่สำคัญนี้ อินทรีคอนกรีต คือแบรนด์คอนกรีตผสมเสร็จระดับพรีเมียม ผลิตโดยบริษัทนครหลวงคอนกรีตจำกัด ในเครือบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน อินทรีคอนกรีตให้บริการผลิตภัณฑ์คอนกรีตผสมเสร็จคุณภาพสูงในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่สำคัญหลายโครงการ ด้วยกระบวนการผลิตขั้นสูง มาตรฐานสากล จัดส่งตรงเวลา ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมโดยทีมวิศวกรและผู้ปฏิบัติการมืออาชีพ ปี 2556 งานก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นบนเนื้อที่ 123 ไร่บริเวณสี่แยกเกียร์กาย ทำการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่พื้นที่ใช้สอยกว่า 400,000 ตารางเมตร เพื่อรองรับการปฏิบัติภารกิจของสมาชิกรัฐสภา ข้าราชการรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อินทรีคอนกรีตได้จัดตั้งหน่วยผลิตเกียร์กาย พร้อมมีหน่วยผลิตคอนกรีตวงสว่างให้การสนับสนุน เพื่อผลิตและจัดส่งคอนกรีตให้การก่อสร้างโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยต้องใช้คอนกรีตผสมเสร็จคิดเป็นปริมาตรกว่า 400,000 ลูกบาศก์เมตร โดยเฉพาะงานก่อสร้างเข็มเจาะ ต้องใช้คอนกรีตถึง 125,000 ลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้ยังมีการใช้คอนกรีตความร้อนต่ำที่ต้องควบคุมอุณหภูมิของคอนกรีตก่อนเทอย่างเคร่งครัด รวมทั้งการใช้คอนกรีต High Strength เป็นส่วนใหญ่ ด้วยทีมงานที่พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง อำนวยความสะดวกกับลูกค้าในการวางแผนการทำงานอย่างคล่องตัว เมื่อคำสั่งซื้อมาถึง ทีมงานอินทรีคอนกรีตจะวางแผนเพื่อดำเนินการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ศักยภาพของหน่วยการผลิตเกียร์กายเป็นหลัก และเสริมด้วยหน่วยผลิตภายนอก พร้อมเก็บตัวอย่างคอนกรีตเพื่อตรวจสอบคุณภาพตามขั้นตอนมาตรฐาน นำส่งคอนกรีตด้วยรถบรรทุกคอนกรีตที่ทันสมัยมีสภาพสมบูรณ์ โดยผู้ขับขี่มืออาชีพที่มีความรับผิดชอบสูง ภายใต้การกำกับดูแลทั้งด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อม อินทรีคอนกรีตมีความภาคภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างที่มีความหมายและสำคัญยิ่งของประเทศ ด้วยความรับผิดชอบสูงสุด เอาใจใส่ดูแลทั้งด้านคุณภาพ การตรงต่อเวลา พร้อมมาตรการสูงสุดด้านความปลอดภัย และความใส่ใจสิ่งแวดล้อม บริการด้วยหัวใจ ได้ดั่งใจทุกความต้องการ เชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพ อินทรีคอนกรีต